ตอนเย็นมื้อนี้6:30นอตติงแฮมฟอเรสต์ ต้อนรับหงส์แดงลิเวอร์พูล ฉายา นอตติงแฮมฟอเรสต์บ่ฮู้ว่าฉายาอีหยัง ถ้าเป็นยุค 80 90 พวกรายการโทรทัศน์ ก่อนจะเอิ้นชื่อทีมเขาจะเอิ้นฉายาก่อนแต่ก่อนมีแต่ ฉายามวลๆอย่าง ทหารเสือราชินีควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ นกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้ สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าสิงโตน้ำเงินคราม เชลซี ปืนใหญ่อาร์เซนอล เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ ประมาณนี้ ส่วนแมนยูปีศาจแดงก็เพิ่งมา ดังตอน กลางๆยุค 90 ต้นๆยุค 90 ฉายาปีศาจแดงหรือผีแดง ส่วน แฟนๆหงแดงบางคนมักจะเอิ่นว่า หน้าเซเว่น กะบ่ฮู้คือกันว่า คำว่าหน้าเซเว่นหมายถึงอีหยัง มีคำเตือนไปยังแฟนของ Nottingham Forest ครับ ห้ามล้อเลียนดาร์วินนูนเยสว่าเป็นนิวแอนดี้แคโร เป็นร้องเพลงล้อเลียนคือแฟนเวสต์แฮมหรือโดนยิ่งอุดปากคือเวสต์แฮม หรือแม้กระทั่ง ถ้ากองหลังลิเวอร์พูลทำเสียลูกโทษ คนที่จะไปยิงลูกโทษก็ให้เบิ่งตัวอย่างของ จาลอดกับโบเวนเฮ้ จาลอดโบเวน เจอกันเย็นนี้ครับใครจะชนะว่ากันไป ถ้าคุณเป็นคนไม่ยอมคน กาแฟกับนมข้น มันก็ไม่เข้ากันนะสิ เฮ้ย